สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ฟังขึ้นมั้ย แรมโบ้ลั่นประยุทธ์ไม่เคยใช้ 112 กลั่นแกล้งใคร ซัดธนาธรระวังทั้งแผ่นดินลุกฮือขับไล่ แรมโบ้ซัดธนาธรอกตัญญู เนรคุณแผ่นดินไร้จิตสำนึก ยืนยันรัฐบาลประยุทธ์ไม่คิดใช้มาตรา 112 กลั่นแกล้งใคร มีแต่นายธนาธรและพวกคิดไม่ดีต่อสถาบันและเจตนาทำผิดกฎหมายเอง นายเสกสกลอัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงกรณีนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจถูกนายอภิวัฒน์ ขันทองประธานคณะกรรมการตรวจสอบและดำเนินคดีแก่ผู้เผยแพร่ข้อความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีและการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามกฎหมายผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรี 32/2563 ลงวันที่ 21 กันยายน 63 ได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสน.นางเลิ้งเอาผิดนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ 3 ข้อหาได้แก่ความผิดมาตรา 112 และพรบ.คอมพิวเตอร์พุทธศักราช 2560 มาตรา 14 ความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณากรณีไลฟ์เฟซบุ๊กเกี่ยวกับวัคซีนบนเพจคณะก้าวหน้าและเพจนายธนาธรซึ่งมีเนื้อหาวิจารณ์การจัดหาวัคซีนโควิด -19 ของรัฐบาลที่มีความล่าช้าและมีเนื้อหาพาดพิงสถาบันภายหลังพนักงานสอบสวนสน.นางเลิ้งได้ส่งสำนวนความเห็นสมควรฟ้องนายธนาธรต่อพนักงานอัยการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นการที่นายธนาธรได้ให้สัมภาษณ์กล่าวหารัฐบาลใช้กฎหมายมาตรา 112 กลั่นแกล้งปิดปากประชาชนโดยนายเสกสกลระบุว่าที่ผ่านมาคนไทยทั้งแผ่นดินทราบดีว่านายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและนายปิยบุตรแสงกนกกุลแกนนำกลุ่มก้าวหน้ามีพฤติกรรมที่ต้องการก้าวล่วงบิดเบือนข้อมูลและใส่ร้ายสถาบันเบื้องสูงตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาอย่างไรคนไทยที่รักและปกป้องสถาบันรู้เช่นเห็นชาติพฤติกรรมของคนทั้งสองนี้ดี นอกจากนั้นยังมีพฤติกรรมสนับสนุนกลุ่ม3นิ้วออกมาทำผิดมาตรา 112 อย่างต่อเนื่อง อย่าได้สะเอะออกมาพูดเลยว่ารัฐบาลกลั่นแกล้งรังแก ต้องถามกลับนายธนาธรว่าจิตใจยังเป็นคนไทยอยู่หรือเปล่า สถาบันกษัตริย์ลงมาทำอะไรให้ครอบครัวนายธนาธรเดือดร้อน นายธนาธรครอบครัวและบริษัทไทยซัมมิตร่ำรวยมหาศาลได้เงินทองมากมายบนผืนแผ่นดินไทยไม่ใช่หรือทั้งที่เชื้อสายนายธนาธรมาจากประเทศอื่นด้วยซ้ำครอบครัวนายธนาธรได้มาอาศัยบนผืนแผ่นดินที่ราชวงศ์ได้เสียสละชีวิตเลือดเนื้อเพื่อรักษาแผ่นดินไทยไว้ให้ลูกหลานทำมาหากินตราบเท่าทุกวันนี้นายธนาธรยังไม่มีจิตสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเลยคนเช่นนี้ถือเป็นคนอกตัญญูเป็นคนหนักแผ่นดิน ชั่วช้าสารเลวที่สุดที่กล้าออกมาพูดใส่ร้ายป้ายสีทำลายสถาบันให้เสื่อมเสียและใช้ข้อมูลที่บิดเบือนเป็นเท็จโกหกหลอกลวงประชาชนนายธนาธรช่างบังอาจกล้ามาพูดเย้ยฟ้าท้าดินเจตนาท้าทายกฎหมายไม่เคยมีจิตสำนึกในบุญคุณแผ่นดินไทยเลยใช่ไหมตนยืนยันว่ารัฐบาลนี้ไม่เคยใช้มาตรา 112 ไปกลั่นแกล้งใครทั้งสิ้นมาตรา 112 เป็นกฎหมายอาญาแผ่นดินประชาชนทั่วไปก็สามารถแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีกับนายธนาธรหรือบุคคลใดก็ได้ที่ดูหมิ่นดูแคลนก้าวล่วงมหากษัตริย์หรือองค์รัชทายาทหรือราชวงศ์พระองค์ใดในสถาบันคงไม่ลงมาดำเนินคดีด้วยตัวเองกฎหมายจึงมีความจำเป็นที่ต้องให้ประชาชนคุ้มครองปกป้องสถาบันได้ตามกฎหมายพฤติกรรมของคนที่คิดร้ายทำผิดกฎหมายเช่นนี้คนไทยส่วนใหญ่จึงเรียกว่าคนหนักแผ่นดินคนอกตัญญูต่อแผ่นดินไม่สมควรเป็นคนไทยและไม่สมควรอาศัยอยู่บนพื้นแผ่นดินไทยเป็นคนเนรคุณต่อบรรพบุรุษของไทยคนเช่นนี้ต่อไปจะพบแต่ความวิบัติในภายภาคหน้าตนยืนยันอีกครั้งว่ามาตรา 112 ไม่เคยไปรังแกกลั่นแกล้งผู้บริสุทธิ์และไม่เคยไปกลั่นแกล้งใครและไม่เคยเดินไปหาใครถึงบ้านเพื่อกลั่นแกล้งรังแกใครทั้งสิ้นมีแต่พวกคนชาติชั่วที่คิดร้ายต่อสถาบันเท่านั้นที่จะโดนความผิดมาตรานี้ดังนั้นต้องถามธนาธรและพวกว่าสถาบันไปทำอะไรให้นายธนาธรและครอบครัวเดือดร้อนธนาธรและพวกจึงไม่รักและปกป้องสถาบันคิดแต่จะใส่ร้ายป้ายสียุยงให้คนออกมาทำร้ายสถาบันอย่าต้องให้พลังคนไทยส่วนใหญ่ที่รักสถาบันทั้งแผ่นดินต้องลุกฮือมาขับไล่คนเนรคุณกลุ่มนายธนาธรและพวกออกนอกประเทศประชาชนแทบจะทนไม่ไหวแล้วกับพฤติกรรมเนรคุณอกตัญญูคนหนักแผ่นดินกลุ่มนายธนาธรและนายปิยบุตรสักวันหนึ่งอาจจะไม่ต้องใช้มาตรา 112 บังคับใช้หรอกแต่พลังมวลชนคนทั้งแผ่นดินจะออกมาขับไล่พวกนายธนาธรและนายปิยบุตรเองให้พ้นจากผืนแผ่นดินไทยเอง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ